สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการ book match ไม้หน้ากีตาร์นะครับ สิ่งแรกที่เริ่มก็คือปรับไม้หน้าทั้งสองข้าง ให้เรียบ คือของผมเนี่ยใช้วิธีใส่ คู่กันไปเลย นะครับ มันก็จะ ถ้าแหว่งกลางก็แหว่งเท่ากัน ถ้ากินหัวก็กินเท่ากัน ส่วนการเช็คเราก็ใช้โต๊ะไฟแบบนี้ครับที่เห็นถ้าเกิดมีช่องไฟก็คือก็ยังใช้ไม่ได้ครับ เราก็ต้องมาปรับอีกรอบหนึ่งหรืออะไรก็ว่ากันไป ส่วนอุปกรณ์นะครับที่ใช้ก็จะเป็นกบสแตนเล่เบอร์แปด ซึ่งเป็นเบอร์ที่ยาวที่สุดเท่าที่สแตนเล่มีทำ ก็หาค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าผมก็ซื้อมานานแล้ว นี่นะครับ ปรับอีกนิดนึง
ถ้าอยากได้ลุคก็
ก็น่าจะได้แล้ว
ต้องถามแกนะว่าแกเคยใส่ไมโครเทคป่ะผมว่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เอากระดาษรองไว้หน่อยครับ ไม่งั้นบางทีสมมติกาวมันปิ้นไปติดไม้ติดไม้อ่ะโอ้แกะนี่ น้ำลายเหนียวคอเลย ถ้าจะแกะไม้ติดไม้อ่ะก็กระดาษรองไว้ แล้วลองซ้อมดู ว่าถูกด้านอะไรหรือยังนะครับ ส่วนไม้ตัวเนี้ยก็ทำหน้าตาแบบนี้ เราจะสอดเชือกเข้าไปใต้เนี้ยแล้ววางไว้บนโต๊ะมันง่ายกว่า
สองสาม
ก็ตอนนี้พร้อมจะติดกาวแล้ว มีคนช่วยจับก็ดีครับ ทำคนเดียวก็ยากหน่อย อันนี้เป็นไฮกลูนะครับ ไฮกลูคือกาวหนังสัตว์ ต้มมาจากหนังสัตว์ เคี่ยวเอาออกมาเอาเจลาตินมันมาใช้ ก็เป็นกาวดั้งเดิมแหละ พวกทำไวโอลินทำอะไรเขาก็ใช้กันมาเป็น สองสามร้อยปีไม่มีปัญหาอะไร ข้อดีของมันก็คือ มันสนิทกว่าพวกกาว ขาว เนื้อมันจะบางกว่า คอยเช็คดีๆมีเศษอะไรลงไปติดหรือเปล่าเดี๋ยวมันวางสนุกเราเองกลายเป็นติดไม่แน่นนะครับ โอเคเสร็จแล้ว ทีนี้ก็มัดเชือกก็มัดตรงไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เราเลยคือถ้ามันสนิทแล้วยังไงมันก็ ก็ไม่ไปไหนอะครับ เชือกนี้พยายามเลือกเชือกที่มันไม่ค่อยยืดตัวนะ ถ้ายืดตัวมันก็กลายเป็นล้า เวลาเรารัดแน่นกลายเป็นล้าลงกลายเป็น แรงดึงน้อยลงก็จะไม่สนิท กาวไฮกลูข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันต้องทำงานเร็ว มันเซ็ตตัวเร็วมาก ถ้าอยู่ในประเทศที่อากาศเย็นๆนี่เขามีการเอาไดร้อนมาเป่าที่ชิ้นงานก่อนเลยด้วยซ้ำว่า ให้มันยังคงร้อนให้มันนิ่มนิ่มอยู่ก่อน ส่วนวิธีนี้มันเป็นวิธีดั้งเดิมเลยเวลาเพาะไม้ก็ตั้งแต่สมัยนู้นนะเหมือนกัน เทคโนโลยีชาวบ้าน แต่ก็ยังคงใช้งานได้ดี แรงดึงแค่นี้ไม่พอครับเราจะใช้ไม้ที่มันเป็นลิ่ม อัดเข้าไปด้วย ไม้เป็นลิ่มก็จะช่วยให้หน้าของอันเนี้ยมันเสมอกันด้วยครับสมมติมันเกยกันอยู่มันก็ช่วยกดมันเสมอกัน ไม่มีกฎตายตัวนะจะใส่ตัวกลางตัวริมอะไรก่อนก็ได้แล้วแต่ความรู้สึกของเราก็อยากจะทำ ไม่มีปัญหา ก็ สอบซะหน่อย ให้มัน ตึง เช็คความตึงของเชือก จับจับดู เนี่ยครับ เนี่ยแค่นี้เสียงมาแล้วเนี่ย กาวดีชัวร์ โอเค